กะสวัสดีครับพี่น้อง กะมีแนวมานำเสนอคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่านำเสนอไปกะบ่ค่อยมีคนเบิ่งดอก เบิ่งเล็กๆน้อยๆ แต่ว่ากะเฮ็ดจั่งใดเนาะ ใจมันมักนำเสนอเนาะ ชีวิตประจำวันของเฮาซึ่งอาจสิเกิดขึ้นได้เนาะพี่น้อง เฮากะถ้าเกิดขึ้นแล้วเฮากะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง หรือว่าป้องกันบ่ให้มันเกิดเนาะพี่น้อง นี่ก็คือมื้อนี้ก็มานำเสนอเรื่องรถไถเก่าล่ะพี่น้อง รถไถนี่ เนี่ยพี่น้อง ยันมา 39 พี่น้อง ก็บ่ร้ายแรงดอก แต่ว่าก็คันถิ่มไว้ก็อาจสิร้ายแรงเนาะพี่น้อง ก็คือหม้อน้ำมันซึมพี่น้อง นี่ หม้อน้ำมันรั่ว นี่พี่น้อง หม้อน้ำมันรั่วนี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ ตรงนี้มันสิมีฮูน้อยๆอยู่นะพี่น้อง ฮูน้อยๆอยู่ เอาตาเหลียวเบิ่งบ่เห็นนะพี่น้อง แต่ว่าต้องเอาอันโทรศัพท์ส่องเบิ่งก็สิเห็นนี่ เป็นฮูน้อยๆอยู่นี่ นี่พี่น้อง โอ้ นี่เห็นบ่ เป็นฮูนั่นน่ะ สาเหตุเกิดจากหยังที่พี่น้องนี่ บ่มีแนวมาทั่งมันเนาะ เกิดจากอันนี้พี่น้อง ตะแกรงเนี่ย ตะแกรงเนี่ย ตะแกรงกันฝุ่น นี่ ตะแกรงกันฝุ่น ซึ่งมันกะ เฮาใช้งานไปมันก็สิหะเนาะพี่น้อง นี่เขาเอิ้นว่ามันหะ บ้านผมเอิ้นหะเนาะ ภาษากลางเอิ้นว่าเสียดสี นี่ ภาษากลางเอิ้นว่าเสียดสี เนี่ย มันจะเห็นฮอยมันอยู่พี่น้อง นี่ ภาษาอีสานเอิ้นว่าฮอยนะพี่น้อง ภาษากลางเอิ้นว่ารอย นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ เนี่ย มันจะเป็น นี่ มันจะเป็นฮอย ฮอยของแผงความร้อนตัวนี้นะพี่น้อง นี่ เนี่ย มันจะอยู่แบบนี้ พี่น้องเห็นบ่ เนี่ย มันจะอยู่จังซี่ ลักษณะนี้ การเสียดสี สำหรับพี่น้องท่านใดที่ อันนี้ก็รุ่นเก่าเนาะ บ่รู้ว่ารุ่นใหม่เขาเฮ็ดออกมาจั่งใดแล้ว แต่ว่าเฮาก็ควรที่สิหาแนวมาดัน มาฮองตรงนี้ไว้นะพี่น้อง นี่ มาฮองตรงนี้ไว้ หรือว่าเอาสายยาง แต่ว่าผมก็สิเอา ผมสิเอายางพี่น้อง นี่ ต่อไปผมสิเอายาง สายยาง สายยางปอกแล้วก็จะมาสุบนี่ไว้ เพราะว่ามันสิได้บ่เสียดสี เนี่ย มันสิได้บ่เสียดสี นี่ สิได้บ่เสียดสี เนี่ย บัดนี้การซ่อมผมเฮ็ดจั่งใดติ พี่น้อง นี่ เนี่ย หลังจากที่มันเกิดปัญหาแบบนี้แล้วเนาะพี่น้อง นี่ ผมก็สิคิดแผงตัวนี้ แผงตัวนี้ลงไปจักหน่อยแล้วก็สิใส่กาว ใส่กาวอีพ็อกซี่ ใส่กาวประสาน กาวซีเมนต์เหล็กนะพี่น้อง มาซ่อม ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปหากาวมาซ่อมก่อนนะ ก็ ต่อเนาะพี่น้อง พอดีว่างั้นลืม อันนี้ก็จะเฮ็ดประมาณนี้พี่น้อง ใส่สายยาง หุ้มไว้ ประมาณนี้ เพราะว่าอันนี้เขาอยู่แบบนี้อ่ะพี่น้อง นี่ อยู่แบบนี้ อยู่แบบนี้ เขาจะกันฝุ่นบ่ให้เข้าไปในหม้อน้ำ แต่ที่นี่ตัวนี้มันไปกระแทก นี่เขาก็เลยเฮ็ดให้หม้อน้ำเฮารั่ว พี่น้องท่านใดที่มียันม่าก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่แบบนี้ นี่มันสิได้บ่รั่วนะ ก็ ประมาณนี้พี่น้อง นี่ ไป เชื่อมมาแล้ว นี่พี่น้อง เชื่อมมาแล้วก็ใส่กาวโป้อีกเล็กน้อย ประมาณนี้นะครับ สำหรับการ แต่งหม้อน้ำมันรั่วนะพี่น้อง ก็ต้องซ่อม ขอบคุณครับ อันนี้ก็สิประกอบ